เบยเอ้ยของแท้
ไทยยังวะ
ไทยแม่ครัว
เออ
บูเบิ่ง น่ากินเนาะ
นี่ต้มกู้นี่
เปื่อยบ่
ไอ้บาเบียสิง
เอิงเรียมงบอกบาโอ้หนึ่งบอกไร
เดี๋ยวมาใหญ่
ครับหวานด้วย ครับเราเนี่ยเองของกี คนเราบอกเนี่ยเองกี
หันเฮ้ยจองไปตุก
ยืมบาตีตี
เรียบร้อย
แซง
แป๊บนึงเจ
เต้นดิ เอา
โอ้ครอันนี้เกิดคร
เห็ดเลยเรื่อยๆ
เอาอยู่
เจ้าอยากเป็น
เปิดติดเดี๋ยวเอาเครื่องนี้
เน็ตไอดอลอยู่บ่
เอาเครื่องเปิดเด้อ
เออ
เปิดติด โลอยู่ไส
គេថាអីហេតថៅណា
อยู่ไส
หลับเท้า
ลาบเทา
ไทยลง YouTube
บ่ไม่ได้บ่
อันจักอันนี้นักนิสันวันเรียกชนะสโรบาทเวทโคลดนี่ ไม่มีชีบาทเวทสิ่งเซ่มันก็ไปครับ
เงื่อนไผมีอันนั้นคือเฮาใส่จีจรุ
เออกันจุเออเป็นนั่น
ท้ามุกเตียถึงทำแต่มึง
ยิงข้าม บุงอีก
อย่างนะ
นี่สิลงนี่
นี่อันบานดำเหมือนกัน
จีจรุนะ จักกี่บ่
เออเก็บ
ตึงจะไงเลย
ยังมันจะลง YouTube มันจะไงเลย
ไปแล้วเจ้า
แสบบ่แสบก็ว่าแสบเป็นยัง
แม่គេថានោះ
มือเหมือนหัวเฮา บัดมาที่นี่งามแฮง
อุ้มก่อตามตรงจุดมันเรียนก็จะเออบายกันติด
กินขนมแม่
ทุกที่ที่มันก็น่าก็ทะเลมีมุย
ថាផ្ទះធំធំមុខ
เบยเอ้ยของแท้
ไทยยังวะ
ไทยแม่ครัว
เออ
บูเบิ่ง น่ากินเนาะ
นี่ต้มกู้นี่
เปื่อยบ่
แม่นบ่
แม่น
ไฟดับบ่นี่
แม่น คือบ่ใส่เครื่องบดนี่มันหอม
ข้าวเดี๋ยวก็ตำ
ไฟขาดบ่
เครื่องปรุงยาอย่าไปไหวเด้อ
เออไว้นี่ละกินเลย
เก็บไปเดียวใครอยากซิมซะเลย
โอ้ติดขัดเลย